สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าเด้อเบิดสุขทุกคนพี่น้อง ขุดกบนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พ่อแม่ออกล่ากบอีแล้วจ้า
สบายดีพี่น้องเบิดตะโกทุกคนมาขุดกบนำกันเด้อ เขาบ่ได้กินกบนี่บ่แล้วได้ อาหารนี่มีแต่กบเขียดนี่แหละกับกระปู กินแนวอื่นก็บ่แล้วดอก
มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องว่าสิมีกบหรือบ่หรือว่ากบดังแข็ง
จักมันสิมีกบบ่คือมันสิมีหยังแล้วแต่มัน
โดนๆได้ออกล่าเทื่อหนึ่งซุมเฮากับอีแม่นะ
เบิ่งนำกัน เบิ่งนำกันไปซะก่อน อย่าป้าอย่าถิ่มกันได้พี่น้องเลย
เจอกับมันจอมทรยุทธ์ขุดกบ เฒ่าแม่เฮา อ๊ะ
ขุดจนขนาด
อู้
เกียดำหมุนอุดปุ้ยผู้เป็นหยัง
ยังติงเงี่ยวเงี่ยนะแม่กระปูติ มีไหมแม่กบอ่ะ กำลังจกพี่น้องเอ้ย
กระปูกับต้มแม่
ตัวแม่พี่น้องเอ้ย
ต้มเมียมันนี่
อืมไม่จีโลด ใส่คุลงไปพี่น้องเอ้ย เด้อแม่ แม่ <laughs> อิ๊ว เยี่ยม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 
โอ้
เยี่ยมเยี่ยมพี่น้อง ตบมือให้สาวแม่สวดสวดแน่
โห อาเจ้าขนาดเจดำมันหมุนหรือปุ้ยพุ่น
เออกันหน้า <laughs> กันหน้าไอ้เจ๊ดำ
โอ้ยขาดแต่มันน่ะป้ามัน ขนาดอีเจดำพี่น้อง
สั่งทำไมว่าข้างหน้าร้านเจ้าอย่าไปซ้อกับมัน ขุดไปเลยแม่ ขันแง่เป็นหน้านะแม่นกบเลยได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยจะมันลมเด้ ลมจนแม่เครียดหัวหมดเลย ขุดกบเสียผักขี้สมนางคมมาน้ำพี่น้องเอ้ย
โอ้
ไปไปน้ำกันพี่น้องเอ้ย แม่ฮะรอดเอ้ยระวัดอะระวัดดังกบอีสิดอก หาแง่หูให้แม่ขุดอีกก่อน
เนี่ย
กุดกบเสียผักขี้สมด่างคมนำพี่น้องเอ้ย หนึ่งโตผ่านไปแล้วเนาะกบอีแม่
กระดาษตัวหนึ่ง
ค้อนน้ำพี่น้องพี่น้องเอ้ยค้อนน้ำ
จักสิได้จักโตดอกพี่น้อง
ไปมาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย ต่อพี่น้องเอ้ย กุดกบควายหอยอันควายหอยต่อบาทนี่
อ้อ พุทธังกบไว้ทางหอย
ได้ตัวหนึ่งกบก็ได้ อะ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 ยังแม่
เขียด
อย่าใส่แม่
โอ้ยเยี่ยมกันนะ
เสียมกระหล่อนพอเสียมพลาดมันเข้าป่าพอน้ำเอ้ย สอเด้ มันควายหอยในแม่ด้วยพี่น้อง หอยเข่ากราบจ้าท่านผู้ชมจ้า ไอ้สิเลยแม่
เขียนโม่ใหญ่พี่น้องกล้วยห้อยประว่าเขียนโม่ใหญ่ลงคุ้ม
อืม มาคุยหอย
สองโต
มาคุยหอยนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เขียนโม่ใหญ่สามโตพี่น้อง
สามตัวผู้แม่ เนื้อซ้ายแม่
อยู่ในคุ้มนี่นี่
อืมพี่น้อง
สามโตหก
เปิดในสามตัวอีแม่ อีแม่ค่อยทำไมหมานแท้
ลง
เชีย อืม มันมาได้เลิกได้มาหัวกันแม่เอ้ย เบิ้ง
อ๋อ
อืม
น่ะ
โอ้ย โอ้ยพี่น้อง
โอ้เขียนลงคุ้ม
เด้นี่ หมหอยจ้า ได้สองหน่วยค่ะแม่
มันบอกหน่ายมากเลย
ได้จังหน่วยไหมเจ้านะแม่
ก็ได้เห็นสามหน่วยเขียด เขียดออก
ม่วนได้
เยี่ยมก็ออกพี่น้อง
สองหน่วยเท่าแม่เอ้ยเอาแม่ อืม เอาแม่ สองหน่วย
โอ้หน่วยใหญ่เนาะ
อีแม่ตอกเสียมให้หน่อยเสียมหลอนโอ้ย โอ้โหว่าเสียม ถ้าบ่ได้คุยมันในเงาเจ้ามีอยู่เนาะ งัวสมหมาแล้วว่าแม่งัวเนาะ งัวมาหรือยังพี่น้อง มื้อนั้นก็ไม่ใหญ่แล้วมาคุยแล้ว แล้วก็ได้ พอกินมื้อ มื้อนั้นไม่ใหญ่มื้อนี้อีแม่เฮา มื้อนี้อีแม่เฮามาคุยจ้า แต่กรอบหนึ่งก็พอแกงนะ
หอยขี้ก็จะบ่
เรามาปล่อยไว้อีแม่แล้ววะ หึไปเสียงแกกๆแม่
เออ
หิน หึ ที่แกกๆอีกยาย ที่แกกๆอีก
จ้า
คือหลอกดีแท้แกกๆกันโอ้ยอีแม่นะมาสิทางตาเฮา หึ คือแกกอีแม่เอออุ้ย อุ้ยพี่น้องเห็นบ่ พี่น้อง
โอ้ยเสียมก็ได้
โอ้เสียมก็จะเหม็นสะได้ไหมเอ้ยอะ นี่พี่น้องนี่ โอ้ตัว หน่วยมักใหญ่หนึ่ง
หน่วยบางใหญ่ได้พี่น้องเลยหอยนี่
อืมนั่นน่ะ พาดมันเข้าป่าคือเฮาว่าซะแม่เสียมเจ้านะ
หอยก็ควย กบก็อยากขุดหอยก็อยากควย
กันเสียงแกกมันมีโลดบ่หัวก็ได้ สิจะแบกเอาพื้นขึ้นมาดังนั่นแหละ
แม่ขึ้นไปไหวแม่น้อย
มื้อละก็แบกสองโดน
แบกขึ้นไหวอยู่คุณนาโค
สิบหน่วยก็พอกินได้บางหัวเขากลับ
อืม กินหน่อยก็อิ่ม
อืม บ่ได้มีค่าตั้งกล้องมาพี่น้องเอ้ยก็เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปคุยสอยแม่แม่เอาเสียมจะมาแม่ แม่ บ่จะจะเอาตัวนี้ให้เอาตัวนี้บ่
นิดหน่อยก็อิ่มได้พี่น้อง
สิบหน่วยก็อิ่มแล้วว่ะ
มันหน่วย
อ๋อพี่น้องตื่นเต้นน้ำเฮาแน่ คุยไปคุยมาเพราะว่าตกใจพี่น้อง แทนแทนแทน แทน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  ได้บังหวยหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เฮาตก บ่เฮาเห็นอยู่ดอกฮู้มันน่ะแต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่ามันสิเข้าเบ้าเนาะ
ใช่
อ้า
ใช่
อ้า แม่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 
คุยไปคุยมา
เบิ่งแม่เบิ่งอีแม่โอ้ยอีแม่เบิ่งแม่เบิ่ง พึ่งก่อนแม่ เบิ่งค่ะอ๋อโทษพี่น้องเอ้ย
อืม เหลืองเออเอออยู่
เบิ่งแม่แม่เฮาสิเฮ็ดอันนี้ก่อน พี่น้องเบิ่งแน่
เฮ้ย เหลืองเอออยู่พี่
ใช่แม่
อืม
อืมพี่น้องเห็นอยู่
เหลืองเอออยู่
พี่น้องเห็นอยู่บ่ อืม ป๊าดตัวพี่น้องเอ้ย ยังบ่เห็นขากไหมเอ้ยเบิ่งฮะเบิ่งหาแม่
กบเขาเบ้าเบิ่งสิจกออกให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
พุ่นน่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เสาะใส่แม่กระโดดใส่ใส่เจ้าซะแม่เอ้ย อืม อุ้ยทำไมฉันหมานแท้วันนี้นะคุณแม่ บ่ต้องหาแล้วมั้งแม่กบอันมาห้อยนะแม่เอ้ยเจ้านี่เจ้าก็คุ้มแล้วแม่เอ้ย <laughs> พี่น้องเห็นบ่
ใส่
เห็นน้ำเฮาอยู่พี่น้องนี่น่ะนี่
ไล่กำกายอยู่บ่
อืมกบจำศีลนะจ้า
นี่เบิ่งสิจกออกให้เบิ่งพี่น้อง
<laughs> อีแม่ผู้อยากจกก็ได้ ฮิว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  จับไปดีด้วยแม่ คุณน่ะกบจำศีลจ้าพี่น้องจ้า
เบิ่งบงมันดูนี่
โพดโพว่าใหญ่พี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งดูหมงมันนี่
ป้าดตัวพี่น้องเอ้ย คุยไปคุยมาเขาไปถือ
น้ำเหนียวก็ เต็มหมง
นี่ คุยไปคุยมาหนูก็หมานแล้วแม่บักหอยจะเสียซ้ำ เอาไหมอ่ะ เรื่องของบักหอยพี่น้องก็ดีนี่เห็นบ่ หมองมันพี่น้องเอ้ย คุ้มเป็นคุ้มบักหอยหาหน่วยก็คุ้มแล้วมันนะแม่เอ้ย โพดโพนะจ้าคุณแม่ได้สองตัวเลยจ้า กบจำศีลพี่น้องเอ้ย อีนี่เนี่ยอีแม่มาก ตัวน้อยแล้วบอกกินว่าสัน กินหมดแซ่บ สมควรละจ้า คุณแม่ดีใจไหมคุณแม่ ที่หนูหมานกบ แล้วบอลสลามพี่น้องมันมีสลามเลย เดี๋ยวหันสมังสลามบอลนี่ออกก่อน คุยไปคุยมาพอได้กบจำศีลนี่ซะเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นเลยเฮา ตื่นเต้นเพราะว่าปีนี้บ่เคยได้กบตัวใหญ่นะคูดมากนะ
อืม
อืม ปีนี้เพราะว่า อืมรอบแรกอะไรรอบแรกของปีแหละมันนี่นะมานนะ โพดโพพี่น้องจ๋า อืมอีแม่เรากำลังกระยับมาบ่อนเฮาเด้อพี่น้อง
บ่เอาผักที่ส่ง
ฮะ เราจะพากิสมก็เราจะสิกระยับมาบ่อนเฮาสดอกแม่เอ้ย
โอ้ยโลด มันสลามบ่บ่เอาบ่
อืมเฮาบ่เห็นเห็นแต่ดังมันแม่เฮาบ่เอ้า ว่าสิขุดบ่เพราะว่า บ่พอคือพี่น้องเอ้ยม่วนม่วนม่วน สองโตแหละกบเฮา แล้วจะพากิสมนำอีแม่นะ แล้วจักหน่วยละบางห้อยเฮาน่ะแม่
เป็น
ได้สิบหน่วยก็คุ้มมานะกบจำศีลเจ้าน่ะแม่เอ้ย ม่วนไงง่องแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มั่งว่าแม่เอามอนจ้ะแม่ สลามมันนี่บ่มั่งบ่
เดี๋ยวก็มาควยเลยนะ
บ่
ตอน
เดี๋ยวเฮามั่งสลามกันพี่น้องเอ้ย
เอาพักอันนี้พักที่โช
อีแม่พากิสมนี่ล่ะ งามๆข้างหน้าเจ้าน่ะแม่อยู่พากิสมน่ะแม่ มั่งสลามก่อนพี่น้องแป๊บหนึ่ง ต่อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ผักขี้ส้มพี่น้อง
เอาผักขี้สมเมื่อใส่ แกงกบแกงเขียด กินกันยังก็กิน
กำลังพอดีงามแม่เอ้ยนี่นะ
กับแจ่วกับปลาแดกก็กิน
ผักขี้ส้ม ผักกระด้างขม มันต้องด่างสีม่วงเจ้าอะ แม่นี่บ่แม่ มีอะไร
แม่น้องหั่นน่ะ
มีอยู่
นี่ กะลูก
มาห้อยสิบหน่วยกับอีแม่คุ้มอะไรมันได้กบแล้วแม่เอ้ย ไม่ได้โซ่นะคะคุณแม่ อืม กบสองโตมาห้อยสิบหน่วย <laughs> ผักขี้ส้มสองกำพ่อแม่เอ้ยพอดีแหละ
แกงสกัด
อืมไปแกงสกันหมดแล้วกินยังมากมายพี่น้องเอ้ย
ประหยัด
กินประหยัด
นะ
เสี่ยวแม่มินนี่มันเท้าได้บกบนะแม่มินแม่วิสา แม่น้องลีน่า งามงามผักขี้ส้มกันเนาะ พี่น้องทางขอนแก่นก็จะกับห้องคือกันว่าซั่น
ผักขี้ส้มด่างขมต้มบ่จืด
ก็ว่าต้มบ่เปื่อยแม่
โอ้ยไปเบิ่งของ กบไข่ไปและบ่จักพี่น้อง
<laughs> มันตัวใหญ่วะแม่
เมาแต่มาเก็บ
อีแม่น่ะเพิ่นมักแบบนี้แหละกบนะ กินผู้เดียวเจ้าแม่เอ้ยอย่าว่าแต่ผู้เดียวทอนคันป่นไว้แล้วมันกล้าม
กินเบิดเฮือน
อืม ลูกชายว่าบ่กินกบก็ยังกิน
กินเบิดเฮือนพี่น้องบ่าวบอยน่ะแฮ่งก็มัก กบ
อัน บ่าวมีว่าบ่กินกบบ่กินกบ แม่มาสูบสะเฮ็ดอันเฮ็ดอันเฮ็ดบด
คือบ่สูบจักเทื่อบ่เฮ็ดบดน่ะบ่
อีแม่เราหมอว่า
ฮะ
เสียงยังเสียงคือเสียงดังกรอบหมอว่าแท้จริงกระดูกกบ น้องคุ้ยก็บ่กินมาอยู่โนนสูงกินเป็นเบิดบ่มีเห็นได้มันเลือกบ่ได้เนาะ อยู่กันเธอเลยบ่กินเด้ ปลากิสมกับกำสองกำพอดีเลยแม่เอ้ยบ่ต้องเอาหลาย
ไป
มาห้อยได้ใช่ไหม
เมื่อ
อ้าว
เมื่อหาหนึ่งข่าวเป่าไพ่คำแล้วพี่น้องเอ้ย
มาห้อยได้สิบหน่วย
สิอาบน้ำได้อยู่บ่พี่น้อง
กระปูเข้าให้ดอกเอาพี่น้องเอ้ยนี่นะ แม่บักแท่นมันขุดให้ เขาบอกคอยกินมาได้ก็เลยขุดให้ย่า อะไรสามสิโตนั่นกระปูนะ ไปเบิ่งกบน้ำเฮาบัดนี้แม่สิกล้าเปิดอยู่บ่แม่
โอ้ยผมบ่ได้หักขา
กบบ่ได้หักขาป้าพระเจ้าให้พี่น้องเบิ่งต้นใหญ่ๆแหละ <laughs> สองตัวน่ะ
บ่ได้หักแข้งหักขานะ ก็เต้น
ไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ของเฮาก็ได้สิบหน่วยนะขู่เนาะ
เบิ่งสิไปคุย
พี่น้องก็ส่องของบ่ได้เด้อได้สองตัวให้แม่เจ้ามาให้เบิ่งตัวใหญ่นะ อย่ามัน กระโดด อันนี้แหละตัวตะบิดเฮา อีกอีกตัวหนึ่งได้ใช่ไหม ตัวหนึ่งได้ให้ได้สองตัวแม่นบ่ เพิ่นบ่ฮักค่ะ แม่นบ่ตัวนี้นะ อ่ะตัวนี้เอามาแม่เอามาโลดแม่
ก็ตัวเดียวนี่
เออตัวเดียวเลยพี่น้องเอ้ยมาว่าหยอกอีแม่พี่น้องเอ้ย ว่าหยอกเฒ่าแม่ได้สองโตพี่น้องเอ้ยแล้วก็มาห้อยสิบหน่วยนั่นแหละกระปู
อืม
กระปูก็จะล้านน้ำหอยนั่นแหละ ลาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวดีแห้งเบิดสักครู่สักคน ร่ำรวยร่ำรวยพอกันใหม่คลิปหน้าสบายด
สบายดีีสบายดีเด้อพี่น้อง
ไปแล้ว